มาต่อ <laughs> แล้วก็ให้กันค่ะทุกคนแล้วก็มาต่อ
คน
EP 2
มาต่อ ใช่ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ ของเราสาหร่ายสองอันเลยแบบรสใหม่แล้วก็รสดั้งเดิมฉันของเธอล่ะ
นี่ อันนี้รสดั้งเดิมอันนี้รสใหม่
ใช่
อันนี้เราก็จะเอาเป็นรสใหม่แล้วก็เป็นวาฟเฟิ
วาฟเฟิ ล <laughs> มา
ล มาดูเข้ามาแกะกันว่าเดี๋ยวเราขอกินรสใหม่ก่อนนะเพราะว่ากินของเขาแล้วค่อยกินของเรา
อ่ะ ปอกให้ด้วย
แกะสิ
มือจับกล้องอยู่
โอ๊ยถ่ายฉันนี่สิ อันนี้ของฉัน โอ้พูดต้องแกะอะ โอ๊ย
ว้าย
มาดูกันกลิ่นหอมมาก กลิ่นเหมือนอันนี้เลยกลิ่นเหมือนอันนี้เลย
ตอนแรกนึกว่าวาซาบินะ เดี๋ยว
เฮ้ยทุกคน
เราหนีบกัน
<laughs> รู้สึกว่าชิ้นนี้มันจะใหญ่กว่าอันเก่ามันจะใหญ่กว่า
นึกว่าจะ ใช่ นี่
เดี๋ยวฟังเสียงนะ
มา ASMR กัน ASMR กินสาหร่าย
ตัวนี้มันจะกรอบกว่าตัวนี้ ต่อไปต่อไปต่อไป <laughs> ต้องโมเยอะ
ของเราไม่ถ้าแกะก่อนก็ได้แล้วกินให้หมดก่อนเพราะว่าของเธอ เพราะว่าของเราเหมือนสลายนะเนาะ ของเธอต้องแกะ เดี๋ยวฟังแกะ
ว้าวมีหลายอันมาก3 อัน ชิ้นละ5 บาทหมดเลยนะ
เอาชิมดู อร่อยไหม
ไม่ค่อยเหมือนช็อกโกแลตนะ ไหนดูดอกลองดูก่อน ไม่อร่อยเลยแต่ก็อร่อยอยู่นิดนึง
เพราะว่ามันกรอบ นี่คลิปนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว บ๊ายบายเราขอตัวไปกินก่อนนะบ๊ายบาย